สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวยามดึกอันนี้เช่นเคยนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับ1เดือนหรือว่า2เดือนได้เนาะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดวิดีโอด้วยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเริ่มลงตัวละตอนนี้เราจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับน่าจะกลับมานะครับก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ห่างหายกันไปนานมากๆเลยขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่น่าจะออกมานานแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งเจอมา แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะตัวนี้นะครับเป็นตัวกาแฟ ARABUS นะครับเป็นตัว Espresso Coconut นะ ก็ ชื่อไทยก็นี้เป็นตัว Espresso ผสมน้ำมะพร้าวนะครับคือผมไปเจอตัวนี้มาแถวๆนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นไงกันนะกาแฟกับน้ำมะพร้าวนะครับวันนี้เราเลยซื้อมาชิมนะครับ ก็เหมือนเดิมคลิปเราก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับมาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับในวันนี้เราว่างแล้วเราก็เลยมา อัดวิดีโอนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ มันจะมีกลิ่นแบบ มะพร้าวเล็กๆอ่ะเดี๋ยวผมลองรินให้ทุกคนดูนะเมื่อกี้ผมไปหยิบแก้วมานะครับ เนี่ยคือสีมันอ่ะคือกาแฟธรรมดาเลยนะครับแต่ที่แตกต่างก็คือมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำมะพร้าวอ่ะ ถือว่าอร่อยนะตอนแรกนะครับผมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็น Espresso แบบกาแฟดำนะแต่ไปมานะครับมันมีการผสมนมด้วยนะเจ้าตัวนี้นะครับส่วนประกอบมันจะมีน้ำมะพร้าว 32% นะครับน้ำตาล 5.3% นมผงนะครับ 2.6% แล้วก็กาแฟ 1.6% นะครับประมาณนี้เป็นกาแฟนมที่มีมะพร้าวนะครับ ถือว่าอร่อยกลมกล่อมเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแบบเข้มๆแล้วก็ เป็นกลิ่นน้ำมะพร้าวอ่ะแต่จริงๆแล้วรู้สึกว่า กลมกล่อมนะเจ้าตัวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันแปลกหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอร่อยดีนะครับเจ้าตัวเนี้ยเรื่องรสชาตินะครับเต็ม10อ่ะผมให้8เต็ม10เลยเจ้าตัวกาแฟตัวนี้นะครับมันจะมีความหวานมันกลมกล่อมมีกลิ่นของมะพร้าวนะครับที่แบบมันตีขึ้นมาแต่ไม่มากนะครับออกมาแล้วก็กลมกล่อมนะครับอร่อยดีส่วนตัวถือว่าชอบนะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะอันนี้ผมซื้อมาลองชิมแล้วก็รีวิวเองเนาะราคานี้ไม่แน่ใจนะครับว่าประมาณเท่าไหร่น่าจะประมาณ15บาทนะผมซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับจำไม่ได้เนาะโอเคก็คือตอนนี้นะครับผมกลับมาทำคลิปปกติแล้วมั้งนะครับ <laughs> ก็น่าจะเจอกันทุกสัปดาห์เนาะเดี๋ยวจะหาอะไรแปลกๆมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า